รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังให้กับ GarminForerunner645Music นะครับ เครื่องนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ที่ไม่เร่งไฟใหม่นะครับ แล้วก็ฟิล์มกระจกนะครับ อันนี้ลูกค้ารับเพิ่มนะครับใน 2 รายการข้างหลังนี้นะครับ ก็นำไปจับสัญญาณ GPS นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ปุ่มเลื่อนลงนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับนี่นะฮะเซ็นเซอร์ heart rate ก็สามารถวัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ต่อสายชาร์จนะครับนะฮะมอเตอร์สั่นขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการนะครับ อันนี้ไม่มีบาร์โค้ดมาเราก็ปิดรูทางน้ำเข้าให้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ